เราทำการค้นหาสิ่งมีชีวิตที่ไม่เป็นที่รู้จัก มองดูดวงดาวจำนวนมาก ในขณะที่เราเริ่มเข้าใกล้โลกอันลึกลับ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนน้ำ เรื่องราวน่าพิศวงที่ถูกสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ และถูกบันทึกภาพไว้ได้โดยมนุษย์ เรื่องราวที่ไม่เหมือนใครซึ่งซ่อนอยู่ในส่วนลึก โลกใต้น้ำ โลก ดาวเคราะห์สีฟ้า สถานที่แห่งเดียวในจักรวาลที่รู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ พื้นที่ส่วนใหญ่บนแผ่นดินถูกปกคลุมไปด้วยทะเลทรายที่มีแต่หินกับทราย มันเป็นสภาพแวดล้อมที่รุนแรงเป็นอย่างมาก ณ ที่แห่งนี้มีเพียงเผ่าพันธุ์ที่ผ่านการพัฒนามาหลายล้านปีเท่านั้น จึงจะสามารถทนต่อสภาพดังกล่าวได้ ทะเลทรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนั้น ถูกซ่อนอยู่ภายใต้พื้นผิวของทะเลและมหาสมุทร คิดเป็น 70% ของดาวเคราะห์ของเรา โลกใต้น้ำเป็นสวนสวรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่ซึ่งพืชถูกแทนที่ด้วยปะการังอันน่าทึ่ง และแทนที่จะเป็นผีเสื้อและนก เราก็ได้ประหลาดใจไปกับปลามากมายหลากหลายสี ในความเป็นจริงแล้ว แนวปะการังสามารถพบได้เฉพาะบริเวณชายฝั่งทะเลน้ำตื้นที่มีน้ำอุ่นเท่านั้น ทัศนียภาพอันตรการตาของมันได้บิดเบือนธรรมชาติอันแท้จริงของโลกใต้น้ำไป เราจะเดินทางไปยังสถานที่ที่ซึ่งพวกนักดำน้ำไม่ได้ไปกันบ่อยนัก แต่สำหรับเราแล้ว พวกมันเป็นจุดชมวิวที่สมบูรณ์แบบสำหรับการสังเกตสายพันธุ์ต่างๆ ที่ได้พัฒนาวิธีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของตนเองได้อย่างแปลกประหลาดและน่าทึ่ง พวกปลาที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้นั้นต่างไปจากปลาที่เราคุ้นเคยโดยสิ้นเชิง พวกมันมักจะคล้ายกับกบที่แปลกประหลาด หรือมังกร และบางครั้งก็มีลักษณะคล้ายกับก้อนหินที่วางแน่นิ่งอยู่ที่ก้นทะเลหรือชิ้นส่วนของแนวปะการัง นอกจากนี้เรายังจะได้พบกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ฉลาดที่สุดตัวหนึ่ง สัตว์ทะเลเพียงชนิดเดียวที่มีความสามารถคล้ายมนุษย์ในการเก็บสะสมและใช้ประโยชน์จากสิ่งของที่กระจัดกระจายไปทั่วมหาสมุทรได้ ทะเลทรายใต้น้ำ ปะการังมันต้องใช้เวลาหลายร้อยหลายพันปี และในกรณีของแนวปะการังที่ยิ่งใหญ่หรือ The Great Reef นั้นต้องใช้เวลานับล้านปีในการสร้างกลุ่มของสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์เหล่านี้ได้ ขณะที่เราเริ่มไกลออกไปจากชายฝั่งจำนวนปะการังก็ค่อยๆเบาบางลง ทะเลทรายเริ่มเข้ามาแทนที่ จากแนวปะการังกลายเป็นผืนทราย ทะเลทรายใต้ทะเลดูเหมือนจะปราศจากสิ่งมีชีวิตในช่วงแรก แม้จะดูเป็นเช่นนั้นแต่ชีวิตในทะเลทรายใต้ทะเลสะดวกสบายอย่างน่าทึ่ง อุณหภูมิจะคงที่และการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลต่างๆก็ไม่มีผลกระทบกับที่นี่ ปัญหาเดียวก็คือการขาดที่พักพิง ซึ่งส่งผลต่อผู้อยู่อาศัยทั้งหมดรวมไปถึงนักล่าที่ต้องคิดค้นวิธีการเข้าหาเหยื่อ โดยไม่ให้เป็นที่สังเกต พวกที่ไม่โชคดีพอที่จะเรียนรู้ศิลปะในการอำพรางหรือมีวิวัฒนาการของต่อมพิษ ก็จะต้องหาวิธีอื่นที่จะสามารถเอาตัวรอดได้ นี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจที่สุดของความร่วมมือข้ามสายพันธุ์ ปูแคริเออร์มีความสามารถพิเศษในการพกเม่นทะเลเอาไว้ที่ด้านหลังเพื่อป้องกันภัย ในทางกลับกัน เม่นทะเลก็จะได้กินอาหารที่เหลือจากอาหารของปู แต่ไม่ใช่เม่นทะเลทุกตัวที่จะสามารถพึ่งพาความสัมพันธ์เช่นนี้ได้ บ่อยครั้งที่พวกมันเลือกที่จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อเพิ่มโอกาสในการอยู่รอด หนามสั้นๆนั้นจะเชื่อมต่อกับต่อมพิษที่ผลิตสารพิษที่รุนแรง และอาจเป็นอันตรายต่อมนุษย์ ปลาขนาดเล็กก็มักจะใช้ประโยชน์จากการป้องกันนี้ พวกมันจะซ่อนตัวอยู่ระหว่างหนามของเม่นทะเล และการหาที่พักอาศัยที่ปลอดภัยนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้ร่องที่เล็กที่สุดก็อาจเป็นที่หลบภัยได้ สำหรับทีมงานแล้ว โอเอซิสเหล่านี้เป็นการค้นพบที่น่าทึ่งจนไม่อาจละสายตาไปได้ เมื่อมองจากระยะไกล มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่นี่ นอกเหนือไปจากปลาเพียงไม่กี่ตัวที่กำลังว่ายน้ำอยู่ ซึ่งพวกเราคิดผิด แนวปะการังเล็กๆแห่งนี้ช่วยให้เรารับรู้ถึงวิธีการเอาตัวรอดอย่างมีประสิทธิภาพ ที่ได้มีการพัฒนามาตลอดหลายศตวรรษ การสร้างพิษ การร่วมมือระหว่างสายพันธุ์เพื่อเอื้อประโยชน์ระหว่างกัน การมีรูปร่างแบบพิเศษ และทักษะในการอำพรางอันยอดเยี่ยมนั้น ล้วนแต่เป็นคุณสมบัติที่ถูกสรรสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ ทะเลทรายใต้ทะเลเป็นที่อยู่ของสัตว์ประหลาดมากมาย สิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับต้นไม้ที่ลู่ลมนั้น คือปลิงทะเลเบอโรวิง เราอาจคุ้นเคยกับรูปแบบอื่นของมันมากกว่า เมื่อเรามองเข้าไปใกล้ๆ จะเห็นแขนที่อยู่รอบๆปาก ที่แสดงถึงความคล้ายคลึงกันบางอย่าง สำหรับพวกแพลงก์ตอน ปลิงทะเลเป็นศัตรูที่น่าสะพรึงกลัว เนื่องจากมันจะจับทุกสิ่งที่แขนของมันสามารถเอื้อมถึง แขนที่แผ่ขยายออกไปเหมือนกิ่งไม้ ช่วยให้พวกมันเก็บอาหารได้มากขึ้น โอเอซิสใต้น้ำอีกแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่เบื้องหน้านี้ มันดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ เป็นแค่ก้อนหินสีเทาบนทรายสีเทา แต่ผู้ที่อาศัยอยู่ในแถบนี้นั้นกลับชื่นชอบสถานที่แห่งนี้ สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นก้อนหินที่ถูกทิ้งไว้นี้ จริงๆแล้วเป็นตัวแทนที่น่าสนใจที่สุด เจ้าปลาหินทำตัวกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมโดยรอบหากมันไม่ได้ขยับปากและเหงือก เราก็คงจะคลาดกับมันไปแน่ๆ การที่ปลาหินนอนแน่นิ่งอยู่เช่นนี้ทำให้มันไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนมากนัก มันจะยังอยู่ตรงนี้โดยไม่เป็นที่สังเกตต่อไป ทั้งเพื่อจุดประสงค์ในการหลบจากศัตรู และการหาเหยื่อไปพร้อมๆกัน เราพบว่าตรงรอยแยกเล็กๆนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์ประหลาด2ชนิด ต้องขอบคุณการปลอมตัวอันแยบยลที่ทำให้เราได้เห็นพวกมันที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ วิวัฒนาการได้ช่วยเอื้อให้กับพวกที่ยังคงไม่ถูกค้นพบ ลองมาดูที่ผิวหนังของเจ้าปลาหิน มันปกคลุมไปด้วยสาหร่ายทะเล ซึ่งดูเหมือนก้อนหินเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถแยกออกจากสภาพแวดล้อมได้ มันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก คลีบที่หลังของมันมีหนามแหลมคม ซึ่งเชื่อมต่อกับต่อมพิษ มันจะผลิตสารพิษที่ร้ายแรงที่สุดในหมู่ปลาทั้งปวง มากจนสามารถฆ่ามนุษย์ให้ตายได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ การสัมผัสกับมันโดยไม่ตั้งใจอาจส่งผลร้ายได้ ที่ราบสูงที่เต็มไปด้วยทรายที่อยู่เบื้องหน้าของเรา มันคือสถานที่ที่เหมาะสำหรับปลาที่มีการปรับตัวเพื่อการอาศัยอยู่ในพื้นตะกอนทรายด้านล่าง สภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบที่ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยตะกอนและทรายทำให้เหยื่อและนักล่ามองไม่เห็นพวกมัน หาดทรายที่เต็มไปด้วยเปลือกหอยที่ว่างเปล่าเหล่านี้ อีกไม่นานมันจะกลายเป็นเวทีของการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดชิ้นหนึ่ง จากพวกสัตว์โลกใต้น้ำ หมึกมะพร้าวเข้ามาที่เปลือกหอย และใช้มันเป็นที่พักพิง พฤติกรรมนี้ทำให้นักวิจัยทั่วโลกตกตะลึง มันคือสัตว์ทะเลชนิดเดียวที่สามารถนำวัตถุที่ถูกทิ้งแล้วมาใช้ใหม่ได้ มันสามารถจัดเก็บเคลื่อนย้ายและใช้สิ่งของเหล่านี้เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ อย่างเช่น การสร้างที่พักพิง หากไร้ซึ่งเปลือกหอยหรือพิษแล้ว พวกมันก็จะตกเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายดาย แต่ทว่าด้วยความเฉลียวฉลาดบวกกับการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวมากกว่า ทำให้พวกมันชดเชยข้อด้อยของมันไปได้ พวกเซฟาโลพอดหรือพวกปลาหมึกเป็นหนึ่งในผู้อาศัยที่เก่าแก่ที่สุดในมหาสมุทร เรื่องราวของพวกมันเริ่มขึ้นเมื่อ 570 ล้านปีก่อน แม้ว่าเส้นทางวิวัฒนาการของพวกมันจะแตกต่างไปจากปลา แต่ก็มีความคล่องตัวมากในการเคลื่อนที่และการล่าสัตว์ในท้องทะเล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของวิวัฒนาการที่น่ามหัศจรรย์ เรากำลังมองดูหมึกสายอีกตัวหนึ่งที่กำลังสร้างเกราะจากเปลือกหอยอยู่ การป้องกันชนิดนี้มีข้อบกพร่องสำคัญอย่างหนึ่ง มันจำเป็นต้องใช้หนวดทั้ง8ของมันยึดกับเปลือกของมันเอาไว้ ดังนั้นการจะป้องกันตนเองหรือการโจมตีตัวอื่นจึงเป็นไปได้ยาก หลังจากพยายามสร้างเกราะเปลือกอยู่สักครู่ เจ้าหมึกสายก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา มันฝังเปลือกหอยลึกลงไปในทราย และตรวจสอบเปลือกอันใหม่ว่าสะดวกสบายพอหรือไม่ หลังจากนั้นสักพัก มันก็ได้ข้อสรุปว่า เปลือกหอยมันมองเห็นได้ชัดมากเกินไป ดังนั้นมันจึงเอาทรายมาปกคลุมตัวไว้มากขึ้น ตอนนี้มันซ่อนตัวอยู่ในป้อมปราการเปลือกหอย ซึ่งปลอดภัยจากการถูกสำรวจพบจากโลกภายนอก ขณะที่เรากำลังลอยอยู่เหนือทราย เราสังเกตเห็นหินสองก้อนวางอยู่ในบริเวณใกล้เคียงที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ พื้นมหาสมุทรที่ดูร้างแห่งนี้ เป็นบ้านของสัตว์ในตระกูลปลาลิ้นหมาซึ่งเป็นหลักฐานของวิวัฒนาการอันไร้ขอบเขต ด้านบน ตั้งแต่ที่ทฤษฎีวิวัฒนาการได้ถูกสร้างขึ้น นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มมองหารูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไป พวกเขาได้พบกับฟอสซิลของสายพันธุ์เฮโทโรเนกเตส มันคือสัตว์ชนิดแรกที่ริเริ่มการนอนเอียงลงด้านข้าง แต่ทว่าดวงตาของมันยังคงอยู่ที่ด้านตรงข้ามของศีรษะเหมือนกับปลาทั่วๆไป การเปลี่ยนแปลงทางวิวัฒนาการนั้นได้ให้ผลตอบแทนแก่พวกมันแล้ว ทุกวันนี้ปลาลิ้นหมาได้ถูกจำแนกวงของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าปลาลิ้นหมาตัวนี้คือตัวอย่างที่สมบูรณ์ของการปรับรูปแบบการใช้ชีวิตบนพื้นราบ ด้านบนของมันจะมีสีเดียวกับสภาพแวดล้อม เมื่อมองมาจากด้านบน แทบจะไม่สามารถจำแนกมันออกมาได้เลย พฤติกรรมของปลาลิ้นหมาได้ถูกสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นนำไปประยุกต์ใช้ และพัฒนากลไกในการเอาตัวรอดในแบบของตัวเอง หมึกสายพรางตัว หรือหมึกสายเลียนแบบ ถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดสายพันธุ์หนึ่งแห่งท้องทะเล